ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันภาพรวมน้ำต้นทุนทั่วประเทศเพียงพอต่อการบริหารจัดการช่วงหน้าแล้ง
นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงการติดตามสถานการณ์ภัยแล้งว่า ขณะนี้ได้มีการสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ไว้อย่างเต็มที่ โดยกรมชลประทานก็มีระบบกระจายน้ำที่มีประสิทธิภาพรวมถึงปริมาณน้ำต้นทุนในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆ ก็ยังถือว่ามีปริมาณเพียงพอ เชื่อว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนและเกษตรกร
ภัยแล้งเนี่ยคิดว่าขณะนี้เท่าที่ห่วงเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่าน้ำต้นทุนเราเนี่ยก็จะมีน้อยสักหน่อยนะฮะแต่น้ำต้นทุนในภาคเหนือซึ่งก็สามารถมาใช้ภาคกลางแล้วก็พอภาคกลางแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลก็หมายถึงว่าน้ำทั้ง อี ซี ทั้งอะไรเนี่ยพอมีน้ำเหนือมาน้ำอะไรมันตอนนี้ระบบกระจายน้ำของกรมชลประทานเนี่ยมันดีมากเพราะนั้นเราก็ไม่เป็นห่วง
นอกจากนี้นายประยูรยังกล่าวด้วยว่า ได้มอบหมายให้กรมฝนหลวงและการเกษตรดำเนินการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเติมน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ต่างๆไว้แล้ว ชวนันท์มาลี รายงาน